แล้วก็ใส่เนื้อไก่เจ้าค่ะ เอาเอาทุกหน่อยทุกหน่อยทุกหน่อยไปจะเราเติมน้ำไว้ หอมไหมจ๊ะ หอม เครื่องแกงก็มีตรงนี้นะจ๊ะ แล้วเราใส่ดอกกะเพรา ดอกผักชีดอกผักชีไปเรื่อยเนี่ยเรามาตำน้ำพริกแกงอร่อยมาก อ่าใส่ไก่ได้เลยจ้ะ เรามีผู้ช่วยของผู้ช่วยอีกที
อ่ามีผู้ช่วยต่อ
ยังจ้ายังจ้าให้ไก่สุกก่อน พอไก่สุกเราถึงจะใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาเสร็จเราใส่กะลา
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
จ้ะน้ำปลายังไม่ใส่ไก่ยังไม่สุกอ่ะคุณคุณตั้งกระทะไว้นั่นพัก พัก อร่อยแน่เลยนะจ๊ะ ขำเลยผู้ช่วยบอกขำเลย
ใส่ถุงกลับไปกินที่โรงแรมได้ไหม
ได้จ้าเดี๋ยวป้าแป๊กจัดกล่องมาสองกล่องจ้า จัดกล่องมาสองกล่องให้ท่านผู้ช่วยกลับบ้าน นี่พร้อมถุงพร้อมถุง โอ้เย็นนี้มีกับแกงวันนี้พักโรงแรมใช่ไหมจ๊ะอ่า สูตรตำน้ำพริกแกงอยู่ด้านนู้นนะจ๊ะถ่ายไปแล้วก็น้ำพริกกุ้งสดไข่เค็มเราทำเลยตามสูตรป้าแป๊กไม่หวงอร่อยมาก โอ้ต้องคาถาก่อน โอ้เพียงอร่อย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 วนสามรอบวนในโดนกระทะสามรอบ อ่าวนในโดนกระทะสามรอบ
อย่าเค็มไป
ไม่ใช่ต้องแรงดิเดี๋ยวมันก็เค็ม
ต่อไปใส่
อ่า แล้วก็ใส่กะลาจ้าแล้วก็ใส่น้ำหมดเลยจ้า
ก่อนก่อนใส่น้ำ
ใส่น้ำหมดเลยแล้วหยุดคน
ดีกว่าหาโรงแรม
ให้เดือดก่อนแล้วค่อยคนจ้า โอเคให้เดือดก่อนแล้วค่อยคน เราเรียกว่าแกงไก่กะลาจ้ะ
กระเดิบไปอีกหน่อยดิ
จ้ะ
ได้เห็น
เอากะลาตัวอ่อนมาแกงจ้ะ
รอ
ให้เดือดก่อนนะจ๊ะค่อยคนจ้ะ ถ้าเราคนไปเรื่อยจะเหม็นคาวนะจ๊ะ
ให้มันเดือดก่อนค่อยคน เชลชวนชิมครับ
หากินไม่ได้นะที่โรงแรม ใช่จ้ะ ให้เดือดหน่อยนะจ๊ะ
ฝ่ายทำเอง
เราแกงน้ำเนี่ยเดี๋ยวพอสักพักน้ำจะแห้ง
สวยนี้หน่อย ขอถ่ายรูป
เลยกดไลค์หน่อย
ไก่ยกไว้
โอ้ สุดยอดสุดยอด
แล้วไปต่อขายที่สำนักงานเขตหนองแขม
อร่อยมากอร่อยมาก แกงกะลาแกงกะลา ยัง อาชิมจ้ะ เขาบอกว่าสามรอบแล้วมีท่องคาถาโอมเพียงอร่อยอร่อยอร่อย มันจะพอดีเลยค่ะ
อร่อยจังโฮ
ทำไมใส่นี่เลยจ้ะ
ไปล้างมือมาก่อนเลย
เราใส่ใบกะเพราแล้วทีแล้วเราใส่ใบผักชีไปเรื่อยด้วย
พูดซ้ายด้วย
เสร็จแล้วผัดคนกันหนึ่งนาที
ใส่ดีๆอย่าให้แหวน
คลุกเคล้าเข้ากันเยี่ยมค่ะ สุดยอดโอเคโอเคนะคะโอเคนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปชิมคนละ
ค่ะเบียร์สามขวด ใช่ไหมเบียร์สามขวด ไวน์สองขวด
อ่ะใครไปยืนก็ใส่
โอเคค่ะคนคลุกเคล้าปิดไฟได้ค่ะ
เชฟค่ะเชฟชุมชนค่ะ
เชฟชุมชนตะเคียนเตี้ยจ้า
ตบมือให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราเป็นเชฟอยู่ชุมชนนะคะ ใส่ได้เลยจ้ะเพราะเรามีกล่องใส่อาหารร้อนค่ะ
อืม
ใส่ได้เลย จับไปสองกล่อง ไปกินในคุกในนอนอะไรกินอะไรกันวะสั่งมาจากโรงแรมแล้วกับข้าวไปกินด้วย
ผัดนี่เบียร์ โอ้โห
จ้ะ
ใครมาก็เอาพริกไปทำกับแกล้ม
ได้จ้า เป็นไงบ้างจ๊ะอร่อยไหมจ๊ะ ค่ะ